แล้วพระพุทธเจ้าก็นำเอาสิ่งที่ท่านรู้มาแสดง เป็นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เราได้สวดจบไป โดยย่อท่านบอกว่าผู้ปฏิบัติ ไม่ควรเข้าไปหาสุขวนก็อยู่นี่ท่านบอกว่าให้ละทั้งสองทางนี้เสีย กลับมาทางสายกลางทางสายกลางนั้นทำอย่างไร ทางสายกลางท่านบอกว่าความ ทุกข์เกิดเพราะตัณหา นั่นก็คือการที่เราไม่เพลินในความสุขไม่เพลินในความทุกข์นั่นแหละคือทางสายกลางท่านจึงให้ละความเพลิน ความเพลินนั้นท่านบอกว่านันทิราสหคตาโปโนภวิกาความเพลินนั้นทำให้เกิดทำให้เกิดภพเกิดชาติทำให้เกิดใหม่นะ นันทิราคะสหธประกอบด้วยความ รักความเพลินนั่นเองความเพลินรักใคร่ในสุขในทุกข์นั่นเองเป็น เหตุให้เราต้อง ให้สุขให้ทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราละความเพลินได้สุขการติดสุขติดทุกข์ก็มีนั้นมัชฌิมาปฏิปทาแต่มัชปฏิมัชฌิมาปฏิปทานั้นควรทำอย่างไรที่จะไม่ให้เพลินก็คือหนึ่งเข้าใจให้ถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสองเมื่อเข้าใจถูกต้องแล้วเราคิดเราใคร่ครวญอะไรก็จะถูกต้องเมื่อเราคิดใคร่ครวญถูกต้องแล้วการทำการ พูด และการประกอบอาชีพก็จะถูกต้องไปด้วย เมื่อเราประกอบอาชีพการพูดการคิดถูกต้องแล้วตั้งใจตั้งสติตั้งสมาธิตั้งปัญญาก็ถูกต้องอันนั้นก็จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นี่สรุปทั้งหมดมีแค่นี้ นะทีนี้ ท่านบอกว่าการที่จะสรุปอย่างนั้นได้ต้องเกิดห้าประการคือหนึ่งเกิดดวงตา คือปัญญาสองเกิดแสงสว่าง คืออโลโกอุทปาธิ สามแสงสว่างเกิดจากอะไรเกิดจาก ญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิเกิดจากญาณเกิดจากปัญญาและเกิดจากวิชานั่นเอง นะนั่นคือเป็นทางสายกลาง เราจะต้องรู้อย่างถูกต้องว่าความเห็น สัมมาทิฏฐิเห็นอย่างไรถึงจะถูกต้อง เห็นว่า ทุกข์ เป็นสิ่งที่เราต้องรู้จัก ศึกษาไม่ใช่กลัว การที่เรากลัวทุกข์แล้วก็วิ่งหาสุขนั้นเราเรียกว่าเป็นความเข้าใจผิดแต่ทุกข์เป็นสิ่งต้องรู้ต้องเข้าใจแล้วก็หาเหตุของมันว่ามันมาจากอะไรเรียกว่าสมุทัย เมื่อรู้จักเหตุของทุกข์มาจากความเพลินเราก็ละความเพลินเสียสุขทุกข์ก็มีไม่ได้ เมื่อละความเพลินแล้วเกิดนิโรธคือความ สุขทุกข์ก็ดับไปเราจะทำยังไงถึงให้ดับเรื่อยๆก็ต้องมา เจริญตามมรรคมีองค์แปดคือมา เจริญศีลสมาธิปัญญาความเข้าใจถูกสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญา การพูดถูกการทำถูกและการประกอบอาชีพที่ถูกต้องเป็นศีล การตั้งสติถูกตั้งใจถูกเรียกว่าสมาธิ นั้นเราจึงมาเจริญปัญญาศีลสมาธิไม่ใช่เจริญศีลสมาธิปัญญาอย่างที่เรารู้จักกัน คือต้องมาเข้าใจก่อนว่าเราเห็นอย่างไรถึงจะถูกคิดอย่างไรถึงจะถูกเมื่อคิดถูกเห็นถูกแล้วถึงจะทำถูกพูดถูกเมื่อทำถูกพูดถูกแล้วก็ตั้งจิตถูกตั้งใจถูก ความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้เป็นทางที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนอยู่แค่นี้ แต่เราก็ฟัง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทุกปีแต่เราก็ไม่เคยแจ่มแจ้งเพราะว่าเรายังไม่ได้ปฏิบัติแต่พอเราได้ปฏิบัติเจริญสติสัมยาแล้วเราก็เข้าใจได้โดยง่ายว่าความเพลินก็คือความไม่ติดในสุข สุขก็ไม่ติดทุกข์ก็ไม่กลัว เพียงแต่ว่าสุขมาเราก็รีบทำความดีทุกข์มาเราก็รีบแก้ไข รีบหาเหตุแก้ไขให้มันหมดไปเวลาสุขสบายขึ้นมาก็รีบทำคุณงามความดีให้แก่ตัวเองรีบจะศึกษารีบปฏิบัติทำให้เกิดสติปัญญาแก่ตัวเองเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าเราเพลินในสุขในทุกข์เวลาเพลินมาเราก็เสพเสพแล้วก็ติดติดแล้วก็หาใหม่หาใหม่แล้วก็เสพใหม่เสพใหม่แล้วก็ติดใหม่ก็อยู่อย่างนี้แล้วก็เวียนไปหาทุกข์พอทุกข์มาถึงก็ต้อง ไป วิ่งหนีพอวิ่งหนีก็ไปหาสุขพอสุขก็มาทุกข์ใหม่เวียนอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นความเพลินจึงเป็นให้เกิดกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาคือความใคร่ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เมื่อใคร่อยากได้ตามต้องการแล้วเราก็ไปยึดติดเมื่อยึดติดจนเบื่อแล้วก็เป็นวิภวตัณหา เมื่อวิภวตัณหาเกิดขึ้นเราก็เบื่อพอเบื่อแล้วก็หาใหม่ก็วนอยู่อย่างนี้ มันก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะตัณหานั่นเองนะอันนี้คือเนื้อในใจความของธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่เราสวดมาเมื่อกี้นะ วันนี้ การศึกษาในสองวันเรียกว่า two day retreat แล้วก็ จบเพียงเท่านี้นะในเมื่อวานนั้นเราได้ศึกษาภาคปริยัติโดยทั่วไปวันนี้เราได้ศึกษาและปฏิบัติเพื่อเป็นการบูชา องค์หลวงพ่อเทียนที่ท่านได้ทำให้ธรรมะที่ ลึกซึ้งยากแก่การเข้าถึงทำให้ง่ายต่อการปฏิบัติทำให้ง่ายต่อการเข้าถึง เราก็จึงมาปฏิบัติบูชาท่านเป็นเวลาสองวัน ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลของท่านทั้งหลาย ที่ได้สละเวลามาร่วมคอร์สของเราถ้าท่านทั้งหลายต้องการศึกษารายละเอียดอะไรให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ ก็ไปต่อที่อาสมทุ่งคุที่บางขุนเทียนเป็นเวลาวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเป็นเวลาเจ็ดวันใครจะเข้าสามวันห้าวันเจ็ดวันก็ได้ ถ้าท่านผู้ใดต้องการ พัฒนาหรือเจริญบุญบารมีให้สูงขึ้นไปกว่านี้ก็ไปต่อไปสมัครที่นั่นได้ก็ขออนุโมทนาสาธุและลำดับต่อไปนี้เราจะได้แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วกราบพระพร้อมกันพนมมือขึ้นนะ พร้อมกันว่าแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาพยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กาย
ทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น
เถิด
กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ก็เป็นนั้นว่าจบรายการของเราก็กลับไปบ้านใครบ้านมันได้